สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวัฒน์เจ้าเก่าฮะวันนี้นะครับผมมาทำการแกะกล่องนะครับ EVA Metal Build นั่นเองครับ EVA ศูนย์หนึ่ง Metal Build นะครับ ซึ่งกว่าจะได้มานี่ก็นานแสนนานเออผมจะบอกว่าผมสั่ง pre-order ไปที่ร้านเขาร้านกันพาวิลเลจนะครับแล้วก็พอดีนะเขาตัดยอดนะพอดีว่าแต่ร้านที่เขาปล่อยมาแค่ ร้านละตัวมั้งที่เห็นเขาว่างั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปก็ ในราคา แปดพัน บาทนะครับแต่จะบอกว่าผมจองในรอบสองนะฮะรอบ รอบนี้นะฮะ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมราคาดีขึ้นมา สี่พัน เลยทีเดียว หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะแต่ว่าในประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับผมทางญี่ปุ่นนะฮะเขาออกมาขายนะเสร็จปุ๊บเนี่ยทัวร์จีนไปลงเว้ยแล้วคราวนี้เขาก็เหมาเหมาหมดเลยคนจีนเหมาไปหมดเลยนะเว้ยหมดญี่ปุ่นเลยฮะแล้วคราวนี้ผมคิดว่าเฮ้ยผมถ้าเกิดผมไปซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะถูกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ได้อาจจะประมาณ แปดพัน นะแต่ผมปรากฏว่าผมไปไม่ทันเว้ยโดนทัวร์จีนเหมาหมด ญี่ปุ่นเขาเลยดีราคาไปจาก แปดพัน ขึ้นไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่ผมตีมาเพราะฉะนั้นโอเคเอาที่พีไว้นี่แหละครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ถูกกว่าเยอะนะฮะ <sighs> โอเคเรามาดูฮะที่ตัว EVA ตัวนี้นะครับกล่องประมาณนี้ นะด้านหลัง นี่ครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะ อืมเป็นของบันไดนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดูดีกว่าเนาะอืม แล้วครับผมมาเตรียมตัวแกะกันดีกว่าฮะผมแกะไปหน่อยหนึ่งแล้วฮะนี่แกะนี้ไปหน่อยแล้วฮะดึงมา โชะ อ่ากล่องแรกมาครับผมอันแรก มันก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นอาวุธนะฮะ มีเกาะขาด้วยนะฮะมีมือ มีเกาะไหล่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นฐานเบสนะครับ อันนี้ครับผมเป็นฐานเหมือนกันนะฮะฐานที่อยู่ เอ่อตอนขึ้นมาของ EVA นะครับ แล้วก็มีหนังสือครับผม EVA ศูนย์หนึ่ง Test Type Metal Build ด้านหลังก็จะมีบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะใส่อย่างนี้ อะไรใส่ตรงไหนใส่ยังไงมันบอกอยู่นะครับอ่าเรามาถึงตัว พระเอกของเรา ออกมายากจังวะ อิช อ่ามาอยู่ในกล่องนี้ครับตัวพระเอกของเรา นี่มาแล้วครับผม EVA ศูนย์หนึ่ง โหหนักเหมือนกันนะตัววัสดุของ EVA นี่ครับผมมันก็ทำมาจากเอ่อ พวกเอ่อ die cast นะครับแล้วก็ พี วี ซี นะครับอืมนะฮะดูรายละเอียดข้างใน ครับ โอ้โห งองอได้ขนาดไหนยังไงดูฮะโอ้โห สุดๆอะ มือเปลี่ยนได้ อ้าวหลุดเลย มือเปลี่ยนได้ครับ มีให้เปลี่ยนหลายหลายมือเลยนะครับ ไว้สำหรับมือถืออาวุธ มือกำมือแบ อะไรก็ว่าไป อันนี้ครับหัวอ้าปากได้ไหม ได้ด้วย การงอนะครับ เรามาดูที่ส่วนขยับของต่างๆดีกว่าครับ ขยับอะไรได้บ้างนะฮะ อืม ดูที่ปลายเท้าก็อย่างที่เห็นนะฮะ นี่งอ ตรงนู้นตรงนี้งอได้นะครับ ขางอ นะฮะ ขาหน้าเตะได้ขนาดไหนครับ โอ้ไม่กล้าขยับมาก กลัว กลัวหักนี่เตะได้ขนาดนี้นะครับ ฮะ แล้วก็งอมา โอ้โห ผมชอบวัสดุมันมากอะ ดูงอได้ขนาดนี้นะฮะ เออ แล้วงอไปข้างหลัง ดัดไปข้างหลังครับ อืม รู้สึกได้ขนาดนี้นะครับ งอประมาณนี้ฮะ นี่ อย่างนี้ขยับขึ้นขยับลงได้อย่างนี้ เออ ไม่กล้าดัดไปเยอะฮะ กลัว กลัวพัง เออ แล้วก็นี่ครับ ตรงหน้าท้องครับ ตรงท้องงอขนาดนี้ ส่วนลำตัวนั่นเองครับ หมุนได้ไหม หมุนได้นะครับ หมุนได้ไม่เยอะนะฮะ ดูแขน หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาไหม อืม ไม่ได้ครับ นะ ได้ประมาณนี้ แล้วก็อย่างนี้ นะฮะ แขนงอได้ขนาดไหนครับ งอได้ขนาดนี้เลยทีเดียว นะครับ ตรงหัวไหล่ขยับได้นะครับ สำหรับ เอ่อ ไว้ออกแสดงท่าทางแอคชั่นต่างๆ ตรงเข่านี่น่ากลัวฮะ ถ้าเกิดเก็บไม่ดีหล่นมาเนี่ยหักได้เลยนะ ตะเข่าเนี่ย ข้างหลังถอดได้ไหมครับ เราสามารถ เอ่อ ใส่ เอ่อ anti plug ได้ไหม กดเปิด anti plug ได้ป่าวะ ไม่น่าได้มั้งเนี่ย ข้างหลังใส่สาย applicable ได้ครับ สายพลังงาน เดี๋ยวผมลอง เอ่อ เขาเรียกว่าใส่นู่นใส่นี่ใส่ฐานดูก่อน แล้วมีอาวุธอะไรบ้างเดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับผมก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์เสริมเรามาดูที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าใบใบประกอบในนั้นก็ไม่ใช่นะ มันมีใบเมนูเมนวลต่างๆฮะ ใบเขาเรียกว่าใบแนะนำว่าอันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันฮะ อืม มันก็จะบอกว่าใน EVA ศูนย์หนึ่ง มีอะไรบ้างครับ อืม มีดาบ มีเอ่อที่ติดหัวไหล่นะครับ อืม มีปืน มีอะไรครับ มีชื่อบอกด้วยฮะ แล้วก็มีฐาน มีมือสี่คู่ แล้วก็บอกจุดขยับต่างๆครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ไหล่แบบแบบใหม่ฮะ นี่ไหล่แบบใหม่ครับ นี่ไหล่แบบใหม่นะ ไหล่แบบใหม่ แบบติดแล้วมันเป็นขึ้นบนเลยนะฮะ มันไม่ใช่แบบตรงๆอย่างเดียวฮะ มันมีออกข้างหลังด้วยว่ะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบตรงๆแบบภาคภาคที่เราเคยดูกันนะฮะ อันนี้เป็นแบบใหม่ครับ ถอดออกมา เสร็จปุ๊บเสียบได้นะครับ หัว หัวสามารถขยับได้ครับนะ ขยับออกมาแล้วก็กางอ้าปากได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนหัวใหม่เหรอ มีดึงหัวมาด้วยนะครับ เพื่อทำให้ทำให้อ้าปากได้นะครับ อืม ติดหัวไหล่ โอ้ แล้วก็บอกว่ามือตรงไหนขยับได้บ้างครับ มือขยับได้อย่างนี้ ฮะ โอ้โห จุดขยับเยอะจริงๆนะฮะ โอ้ เท้าขยับยังไงได้นะครับ ตรงเอ่อน่องเนี่ยสามารถเปิดได้เพื่อทำการเสียบอุปกรณ์ต่างๆนะ ปืน สามารถเอามาประกอบได้ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วนี่ก็เอ่อเขาเรียกว่าฐานแท่นนะครับ ตั้งสวยๆ โอ้ นี่ปืน โอ้โห สวยอ่ะ มาเดี๋ยวเราลองมาดูของแถมมาดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ผมเรามาดูอุปกรณ์ที่มีมาในกล่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ อันนี้เป็นหัวไหล่หนึ่งคู่ครับ หัวไหล่อย่างที่ตัวตัวอย่างบอกคือมันเป็นหัวไหล่แบบนี้ครับ มันไม่เหมือนแบบเก่านะที่แบบว่าอันเดียวตั้งอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันมีข้างหลังโผล่มาด้วยเห็นไหมฮะ เออ มันโผล่มาข้างล่างด้วยฮะ ก็เป็นหัวไหล่หนึ่งคู่นะครับ หัวไหล่แบบใหม่ แล้วก็มือสี่คู่สี่แบบนะครับ แล้วก็มีดครับผม Progressive Knife ครับ อันนี้ Progressive Knife แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าปอกมีดด้วยนะครับ นี่ชึบ เอ้ยผิดด้าน นี่ครับ เป็นปอกมีดนะครับ ของ Progressive Knife ต่อมาครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใช่ชื่อดาบของมันหรือเปล่านะฮะ ดาบ Magoroku Exterminate Sword นะครับชื่อดาบนะเท่จริงๆ นี่ป้าบเขาให้มีดาบด้วยนะฮะ ต่อมาครับผม อันนี้น่าจะเป็น Counter Sword หรือเปล่าฮะเขามันมีชื่อมานะฮะ Counter Sword นะ ดาบ ดาบ Counter นี่ดาบ Counter Sword นะครับ มีปอกและดาบ ส่วนอันนี้ครับ เป็นสาย Every Cable นะครับ ไว้ต่อกับตัว EVA นะฮะ วางไว้ก่อน มันดื้อๆดึงๆอันนี้ครับ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เปลี่ยนตรงเขาครับเผื่อเขาหัก หรือเปล่าฮะเขาสำรองนะ มีเขาสำรองด้วย ส่วนที่เหลือนี่ครับ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ อันนี้ handgun นะ ปืน ปืน handgun นะ ปืนพกนะครับ อันนี้ก็ที่เหลือจะเป็นอุปกรณ์สำหรับประกอบเป็นปืนนะครับ ซึ่งมันใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นมีดส่วนต่อปืนนะครับผม ปืนที่ชื่อว่าพาเลตนะครับ ปืนชื่อโคตร พาเลตนะ ไม่รู้ต่อยังไงวะเนี่ย ต่องี้เหรอ ต่อมีดดาบไปปืน ชึบ เฮ้ย เค สวยสวยสวย แล้วก็อันนี้ต่อนะฮะ พาเลตไรเฟิล แล้วพวก option ต่างๆนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มันสามารถเปลี่ยนได้หลายแบบครับ ไปติดเอ่อปืนข้างไอ้มีดข้างหน้า หรือว่า เอ่อยิงปืนคก หรืออะไรทุกอย่างหนึ่งนะ ติดปืนไฟ นะฮะ แล้วก็มี magazine นะครับ แถมนี่ในปืนพกเนี่ยฮะ มันจะมีเอ่อ handgun เนี่ย สามารถดึงเพื่อทำการเปลี่ยน magazine ได้นะฮะ เราก็จะมาใส่แม็กปืนกันนะฮะ นี่ครับ ก็ติด magazine นะฮะ อืม อันนี้ก็จะเป็นที่ยิงปืนคกออกมานะฮะ ผมว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ผมก็มั่วๆนะ อันนี้ที่ติดแล้วยิงหน้าเป็นปืนไฟหรือ shotgun วะ ยังดึงออกมาครับ เปลี่ยนเอามีดออก เอานี้ใส่แทน นะครับ โอ้โห เท่ว่ะ นะฮะ แล้วก็ออกไปปุ๊บ แล้วก็ติดอันนี้แทนนะฮะ ติดตรงไหนวะ นี่วะ โอ้ โอ้ เท่เท่เท่นะฮะ ป้าบเอาให้ออกมา อันนี้เป็น magazine handgun นะฮะ ใส่เข้าไป ชิบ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  โชะนะฮะ เราสามารถดึงได้ด้วย อ่า handgun นะฮะ ดึง ดึงเพื่อเปลี่ยนแม็ก ใช่ไหม หรือเปล่าไม่รู้นี่ ออกมา โอ้ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนของเกาะขานะครับนะ เกาะขาด้านหน้านะฮะ ไม่ใช่เกาะแขนแน่นอน น่าจะเป็นเกาะขาตรงหน้าแข้งนะฮะ นี่ครับผมวิธีการเปลี่ยนเกาะขาคือ เอาออกไปนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปเลย อ่ะ อันนี้อันนี้หมดแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกกล่องหนึ่งดีกว่าฮะว่าที่มันให้มามีอะไรบ้าง โอเคครับ ต่อมาก็เป็นฐานหลักนะครับ นี่ไง นี่ นี่ สามารถตั้งได้นะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์เยอะจริงๆนะฮะสำหรับตั้งตัวอีวา ตั้งโชว์สวยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเข่านะฮะ อันนี้ติดตรงน่องนะ อุปกรณ์พกพกปืนพกดาบอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป อันนี้สายต่อ เอฟ บี Cable นะครับ อืม มันมีสองแบบอ่ะ อันนี้เป็นฐานนะฮะ ฐานของสาย เอฟ บี Cable จากจากใต้ดิน อันนี้น่าจะเป็นส่วนติดของด้านบนปืนนะฮะ แล้วก็เอาไว้พกพาด้านข้างเอวนะ โอ้โห ยักเยอะ อันนี้กล่องต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นฐาน โอ้โห หนัก อันนี้หนัก เอ่อ แบบตั้งขึ้นมานะสำหรับเอาหุ่นอีวาไปตั้งนะ เดี๋ยวลองตั้งดูดีกว่า อืม ชิ้นส่วนละเอียดมากนะครับ อัน ขยับได้ด้วยนะฮะ นี่ โอ้ อย่างเยอะฮะ ผมก็คงต้องทยอยทยอยเสียบดู ผมก็ไม่รู้ว่าไหน อันนี้งอยด้วย นะฮะไว้สำหรับเอ่อตั้งหุ่นอีวาแบบท่า action ต่างๆ โอ้โห เดี๋ยวลองตั้งประกอบดูก่อนฮะ เอาละครับ ผมผมก็ทำการ ต่อเข้ากับฐานเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ ก็เอาให้ดูด้านข้างแล้วกันอึขึ้นมา อันนี้ก็ทำการใส่ซอสทั้งสองอัน ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ซอสหรือว่ามาโกโลคุนะครับ แล้วก็ handgun นะครับ อันนี้ก็ใส่สาย bridge cable นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เหลืออยู่นะที่จริงมันสามารถเราถอดตรงนี้ถอดนี้ปุ๊บแล้วก็เอาตัวอีวามาใส่นี้ปุ๊บนะแล้วก็ทำการล็อกแขนนะทำการล็อกแขน ฝั่งนี้ก็จะมี Progressive Knife แล้วก็ปืนเอ่อ Parade Rifle นะครับทำการติดอันนี้ด้วยผมก็ลืมรู้รู้เรียกชื่ออะไร นี่ข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะติดสาย big cable นะครับ หนักกันใช้ได้ฮะ หนักใช้ได้เลย แล้วก็ทำการติด ที่ไหล่นะครับ อุปกรณ์ที่ไหล่นะครับ ไว้สำหรับติดอาวุธนะ อุปกรณ์ที่ไหล่เนี่ยติด ดาบก็ได้ หรือว่ามีด progressive knife ก็ได้ นะ หรือว่าติดด้านข้างได้ handgun เนี่ยสามารถ ดึงขาตรงนี้ครับ ดึง ดึงปั๊บ ดึงขึ้นมา เสร็จปุ๊บก็ดันขึ้นมาฮะ ดัน ดัน อ่า แล้วก็เอานี้มาใส่ครับ เห็นไหมนี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็เอาพวกอุปกรณ์นะครับ พวก มือ เอ่อ พวกปืน handgun หรือว่ามีดมาใส่ตรงนี้ก็ได้ด้วยนะฮะ เป็นอุปกรณ์พกที่น่องนั่นเอง เรามาดูอุปกรณ์ที่เหลืออยู่ตรงนี้ฮะ ก็จะมีมือ ผมยังไม่เปลี่ยนมือนะครับ แล้วก็ส่วนหัวนะ ตรงนี้ผมเปลี่ยนไป แล้วก็ จะมี อุปกรณ์ติดปืน แล้วก็สาย เอ็ม เคเบิล แบบว่าไม่ติดที่ฐานนะฮะ ติดที่เวลาออกไปออกไปรบอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองเอ่อ ถอดอันนี้ออก แล้วก็ใส่นี้เข้าไป แล้วก็ลอง ให้มันเปลี่ยนมือเปลี่ยนอาวุธอะไรก็ว่าไปครับผม มาเดี๋ยวลองแป๊บนึง โอเค โอเค ผมลองต่อนะผม ไปเอามามันทำไม่ได้เว้ยผมไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ผมไม่รู้ผมประกอบผิดหรือว่าอะไรนะ ผมเลยต้องถอดเอ่อหัวไหล่ออกนะครับนะฮะ หัวไหล่ออก แล้วก็ใส่อย่างนี้นะฮะ เห็นไหม สามารถทำการล็อกแขนได้ ผมว่าอย่างนี้มันก็ รู้สึกเท่ไปอีกแบบ แต่ก็ผมว่าใส่แขน แล้วก็ติดอันเนี้ย ผมว่ามันจะเหมือนเท่ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ มันจะดูครบๆกว่า เออ ตรงเนี้ยที่มันเอาเขาเอาไหล่ใส่เข้าไปได้เว้ย เนี่ยตรงเนี้ย นะฮะ เอาไหล่ใส่เข้าไปได้ แต่ผมใส่ไม่ได้ ผมไม่รู้มันเพราะอะไร เนี่ย มันใส่ประมาณนี้นะครับ เออ มันจะใส่ประมาณเนี้ย สองข้างเลย แต่ว่าพอใส่ที่ตัวอีวาปุ๊บเนี่ย มันเหมือนมันติดเก้ๆกังๆอะไรก็ไม่รู้ฮะ อืม อย่างนี้เลย เหมือนกับว่ามันไม่ตรงหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะ มัน <laughs> มันก็เลย ติดไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปลองใส่ทีหลังดูนะฮะเอาละครับผมพอดีว่าพี่ติ๊ดติดกำพาเขาทักมาว่าเฮ้ยลองไหนรีวิวแล้วก็ลองดูหน่อยว่าสีครบหรือเปล่านะฮะ จากที่ผมดูส่วนต่างๆนะ รายละเอียดต่างๆดูฮะ เห็นไหม ผมว่าสีต่างๆก็ครบอยู่นะครับ อันนี้ผมใส่เกาะหน้าแข้งอยู่นะฮะ มันก็เลยดูจากแปลกๆจากอันนี้มันเท่าไหร่นะ ตรงนี้ที่เป็นส่วนอื่นนะฮะ เห็นไหมเป็นเกาะหน้าแข้งเอาออกมาได้นะฮะ มันที่ผมดูมันก็ครบนะ เออโปรเจกต์ EVA นะครับ อืม อืมนะฮะรายละเอียดดูฮะ evangelion ศูนย์หนึ่ง นะฮะ Metal Build นะครับ ให้ดูรายละเอียดอยู่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง หัวสามารถถอดได้นะครับ นี่ ถอดหัวออกเลย เสร็จแล้วก็เอา มันจะมีคาง เรียกว่า เรียกว่าคางนะ เอาออกได้ แล้วก็มันทำให้มันอ้าปากได้ฮะ แต่ว่าใส่ไว้เงินดีกว่าฮะ อิช นี่ อย่างนี้ โอ้ ตรงนี้มีพลาสติกด้วยที่จริงเอาออกได้นะ แล้วหัวก็ขยับได้นิดหน่อยมั้งเนี่ย เนี่ยขยับขึ้นลงนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับการรีวิวคร่าวๆสำหรับ EVA ศูนย์หนึ่ง Metal Build นะครับผม อืม จะบอกข้อดีข้อด้อยผมก็ไม่ค่อยเก่งอะนะ ผมก็ อืม แต่ที่ผมตอนนี้ข้อ ข้อดีก็คือจุดขยับข้อต่างๆมัน มันแน่นมากนะฮะ แล้วก็ มันสวยมาก <laughs> ผมชอบมากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อด้อยสำหรับผมตอนนี้ก็คือพวก เอ่อ จอยบางอันนะ ถ้าเกิดเราขยับไม่ดีมันก็หลุดอะนะ มันมีแบบว่า เอ่อ ติดตรงนู้นบ้าง ตรงนี้บ้าง แบบมีข้อ อ่า ข้อที่มันติดกันอยู่อะฮะ อย่างเช่นบางทีเราขยับ จะขยับแขนอย่างเงี้ยฮะ เราขยับไอ้นี่ไม่ได้ แต่ขยับตรง ตรงหัวไหล่เนี่ย เราต้องขยับตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะยกมือขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ครับ หรือว่าเราต้องถอดปีกข้างหลังออก ตรงนี้ไอ้ตรงหัวไหล่ออกนะครับ ถึงจะสามารถขยับแขนได้อิสระมากกว่าเดิมนะครับ ไม่งั้นมันขยับไม่ได้นั่นเอง แล้วก็บางทีถ้าเกิดขยับ ขยับไม่ดีขยับแรงไปหน่อยปุ๊บ มันก็หลุดออกมา <laughs> เป็นจอยที่มันหลุดออกมาครับ มัน ไม่รู้ผมขยับแรงไปหรือเปล่า มันหลุดออกมา แต่ว่าที่จริงมันแน่นอยู่นะ อืม แล้วก็ใครเอามาตั้งโชว์รู้สึกว่ามันจะเท่มากครับ ด้วยความสูงประมาณ ยี่สิบ เซนนะ โดยประมาณ อืม อุปกรณ์ให้มาเยอะดีนะครับ ถามว่าสีลงครบไหม ผมก็ตรวจไม่ละเอียดนะ แต่ถ้าดูด้วยสายตาเปล่าเนี่ย ผมว่ามันก็ลงครบตามที่ใน ใน ใน ในโบชัวหรือว่าว่าว่าที่หน้ากล่องมัน มัน มันมีสีมาให้ฮะ ถ้าเกิดใคร เอ่อ บอกว่าตรงไหนสีไม่ครบอะไรมาท้วงติงได้นะผม อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ สามารถพูดคุยได้นะว่าเกี่ยวกับเรื่อง EVA นะ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่เจอใน เวอร์ชั่นทีวีซีรีส์หรือว่า เวอร์ชั่น หนังโรงนะ EVA หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดสอง หรือ สามจุดสาม เลยเนี่ย มันไม่มีนะครับ ร่างนี้นะครับ อืม ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่น เอ่อ สามจุดหนึ่งบวกหนึ่งจุดหนึ่ง หรือเปล่า เฮ้ย สามจุดศูนย์ บวกหนึ่งจุดศูนย์ หรือเปล่า ที่จะมาในอนาคต ไม่รู้ว่าใช่ร่างนี้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะในอนาคต ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันในโอกาสหน้าฮะ มีของเล่นพวกกันพลาหรือว่า EVA มาใหม่ เดี๋ยวมาให้ดูครับผม วันนี้บ๊ายบายครับ